สวัสดีครับ ผมแชมป์เซลล์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ All New TRITON หัวเดี่ยว 4x4 เกียร์ออโต้นะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ 2 รุ่นนะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาราคา 699,000 บาท เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 749,000 บาทนะครับ All New ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตั้งแต่หน้าจนถึงด้านหลังห้องเครื่องตัวถังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ 184 แรงม้า 430 แรงบิดนะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่ เกียร์ลูกใหม่นะครับ ตัวถังใหม่นะครับ และก็แชสซีใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิม แข็งแรงมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบากว่าเดิม บรรทุกของได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบกันสะเทือนนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ก็จะทำให้นะครับ การขับขี่นะครับ นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ขับสนุกนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารออกแบบมาใหม่นะครับ มีจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสได้ด้วย มีปุ่มควบคุมนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ ห้องผู้โดยสารก็กว้างกว่าเดิมด้วยนะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีทั้งระบบ 2H 4H และก็ 4L นะครับ สามารถลุยวิบากได้นะครับ ออฟโรดได้นะครับ และยังมีระบบ ASC และระบบ TCL นะครับ เป็นระบบการทรงตัวลื่นไถลนะครับ ก็จะให้การขับขี่นะครับในการเลี้ยวโค้งนะครับ เฉียบคมนะครับ และก็ปลอดภัยมากขึ้น ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้คร่าวๆนะครับ ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ